ค่ะขอสวัสดีลูกๆนักเรียนมพพทุกคนนะคะวันนี้ผอ.มาพบกับนักเรียนนะคะเนื่องจากว่าผอ.ได้รับคำสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่นะคะ นับตั้งแต่วันที่จะเดินทางในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เจอกันนะคะที่โรงเรียนดังนั้นจึงขออนุญาตบันทึกเทปตรงนี้ส่งความระลึกถึงส่งความคิดถึงไปยังเด็กๆทุกๆคนนะคะ ในช่วงเวลาที่ผอ.อยู่ที่โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารนะคะก็2ปีเต็มนะคะ เจอในสถานการณ์วิกฤตโควิดซะประมาณ10เดือนมั้งคะที่ ลูกๆก็ไม่ได้มาโรงเรียนนะคะช่วงปีตั้งแต่ปี 2563 จนกระทั่งถึงภาคเรียนนี้นะคะก็ไม่ได้เจอหน้าลูกๆนะคะครอบครัวของเรา มีผอ.มีคุณครูนะคะซึ่งก็เป็น แม่ครูพ่อครูนะคะแล้วก็ลูกๆนะคะซึ่งจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านทำให้เราในครอบครัวของมพพ.เราไม่ได้เจอกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงนี้ก็คือผอ.อยากจะบอกความรู้สึกนะคะว่าสิ่งที่ผอ.ประทับใจนะคะในโรงเรียนมาบตาพุดพันมีมากมายนะคะ ตัวลูกๆเองทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในครั้งแรกเมื่อปีตุลาคมนะคะ 2562 เนี่ยก็ได้มาเจอลูกๆทุกคนนะคะก็ด้วยความที่เป็นเด็กน่ารักนะคะต้องยอมรับว่าลูกๆมพพทุกคนเป็นนักเรียนที่น่ารักนะคะแล้วก็อยู่ในโอวาทนะคะพูดเชื่อฟังนะคะแล้วก็มีความขยันมีความหมั่นเพียรแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาบตาพุดพันมาทุกรุ่นทุกยุคนะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ผอ.จะต้องเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่นะคะก็ ขอฝากกับลูกๆทุกคนว่า ขอให้ลูกๆนะคะรักในการเรียนนะคะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะณตอนนี้ก็คืออาชีพของลูกๆก็คือเรียนหนังสือเพราะฉะนั้น ลูกๆก็จะต้องเรียนหนังสือนะคะเรียนศึกษาเรียนรู้นะคะให้มีความรู้เพื่อที่จะไปศึกษาต่อหรือไปประกอบอาชีพได้นะคะต้องขอบใจลูกๆทุกคนนะคะที่ สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนนะคะผอ.ต้องขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะแล้วก็ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าผอ.จะย้ายไปอยู่โรงเรียนวัดป่าประดู่แล้วก็ตามนะคะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ลูกๆอยากจะบอกหรือเจอกันก็ขอให้ทักทายนะคะยินดียังยินดีเหมือนเดิมนะคะยังเป็นแม่ของลูกๆเหมือนเดิมนะคะ ก็อยากจะฝากสิ่งที่ ผู้ใหญ่ต้องการที่จะให้เด็กๆเกิดก็คือนั่นแหละค่ะการเป็นเด็กดีนะคะการเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะการเป็น ลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็การเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาตินะคะนี่คือสิ่งสำคัญแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ทุกประการนะคะสำหรับสิ่งที่อยากจะบอกลูกๆนะคะเราไม่ได้มาโรงเรียนนะคะปกติแล้ว สิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะตอนช่วงเช้าเนี่ยจะมีเพลงมาร์ชโรงเรียนนะคะเปิดแล้วเป็นการสร้างพลังนะคะ ในการมาเป็นนักเรียนโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารนะคะซึ่ง ทั้งเทอมนะคะเทอมนี้เราไม่ได้เจอกันเลยนะคะน้องม.1 หรือนักเรียนที่เข้าใหม่นะคะก็ไม่ได้เห็นสภาพการที่เรามาอยู่ร่วมกันทุกคนทั้งครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น ก็บรรยากาศเหล่านั้นก็ไม่ได้เจอมาในภาคเรียนที่1นะคะแล้วก็คิดว่าในภาคเรียนที่2ลูกๆก็จะมาได้เจอกับท่านผอ.ท่านใหม่นะคะซึ่งเป็นผอ.ผู้ชายนะคะแสดงว่าลูกๆก็จะมีคุณพ่อนะคะคนใหม่มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่นะคะ ส่วนในเรื่องของที่อยากจะฝากนะคะก็อยากจะพูดถึงว่า จะหยิบยกเพลงมาร์ชนะคะโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารซึ่ง เมื่อเราฟังแล้วเนี่ยก็จะเกิดพลังนะคะก็อยากจะฝากเป็น ในตอนนี้นะคะว่า เราทุกคนนะคะโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ต้องจับมือประสานสร้างพลังกันให้ยิ่งใหญ่ เพื่อมพพ.นามระบือเลื่องลือไกล เก่งกล้าก้าวไปสู่การศึกษาชั่วนิจนิรันดร์ เลือดเราชมพูเหลืองมาสามัคคี สร้างคุณความดีระเบียบวินัยยึดให้มั่น เชิดชูธงเราอย่าให้ใครเหยียดหยัน ร่วมใจเดียวกันเพื่อมพพ.ยั่งยืนยง เรียนดีกีฬาเป็นเน้นคุณธรรม จะจดจำนี่คือคำขวัญอันสูงส่ง มพพ.ต้องรักษาเกียรติดำรง ซื่อสัตย์มั่นคงอยู่ในหัวใจตลอดกาล จะจงรักภักดีในชาติ ศาสตร์กษัตริย์อยู่เหนือชีวัน เหล่ามพพ.ขอปฏิญาณ จะร้อยดวงใจกันเพื่อสถาบันมพพ.ก็ฝากลูกๆมพพ.ทุกคนนะคะ อย่างไรเราเป็นลูกมพพ.จะต้องรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งมพพ.นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็สำเร็จการศึกษาตามความมุ่งหมายทุกประการนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ